สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ0 3 8 กับ 1 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 8 8 นะคะ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 8 นะ 0 3 3 0 3 1 3 8 1 4 8 0 จับคู่ก็ 0 3 3 0 8 1 1 8 3 1 1 3 8 3 3 8 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 6 กับ 5 ให้เด้อ เพราะว่า 3 ลงที่เฉพาะกิจแล้วเนาะ 60 62 63 65 68 50 51 53 56 58 3 5 8 5 6 8 8 3 2 8 6 จับคู่ก็ 0 3 3 0 เอ้ย 3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 ต่อไปปกติ 3 กับ 6 4 กับ 7 4 0 4 1 4 2 4 5 4 6 4 7 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 9 6 7 4 7 1 3 3 6 7 3 4 1 จับคู่ก็ 3 6 6 3 4 7 7 4 4 6 6 4 เนาะ ต่อไป VIP 5 กับ 8 2 กับ 1 5 0 5 1 5 2 5 6 5 8 8 0 8 1 8 2 8 5 8 6 5 8 2 2 5 1 8 1 5 6 1 8 จับคู่ก็ 5 8 8 5 2 1 1 2 2 8 8 2 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ วันนี้เราเน้นให้ 8 กับ 5 3 กับ 6 เด้อ มันจะมีเฉพาะกิจพิเศษ VIP มาแนวทางเดียวกันเนาะ ปกติแยกต่างหากนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ บางทีปกติก็มาเข้า VIP นะ แต่ว่าพิเศษกับปกติก็มาแนวทางเดียวกันอยู่เด้อ 3 กับ 6 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะ สวัสดีค่ะ